ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับวาในคลิปวิดีโออีกแล้วนะคะ คลิปนี้ว่าจะพาเพื่อนๆมารีวิวไอเทมเด็ดกันอีกแล้วค่ะทุกคนคือทางเราก็โดนคนอื่นป้ายยามาอีกทีนึงนะคะ คนน้องก็บอกว่าดีคนนี้ก็บอกว่าดีนะอดรนทนไม่ไหวก็ไปหามาลองใช้บ้างนะคะ ใช้มาได้สักระยะหนึ่งแล้วเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงก็เลยอยากจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะ วันนี้ที่ว่ากำลังจะมาพูดถึงก็คือน้องคนนี้เลยค่ะ ตัวนี้คือ MizuMi B ท รี AHA Intense White Body Booster นะคะ เขาบอกมาเลยว่าเป็นเซรั่มผิวกายที่กู้ผิวเร่งด่วนใน สิบสี่ วันนะคะ แพ็กเกจก็จะเป็นขวดพลาสติกมีหัวปั๊มที่ใช้สะดวกแบบนี้มาให้เลยนะคะวาได้มาจาก Shopee นะ ราคาประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เขามาในปริมาณ สองร้อยห้าสิบ กรัม เรื่องของเรื่องก็คือว่าเห็นรีวิวตัวนี้เยอะมากๆนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าส่วนผสมที่อัดแน่นในตัวนี้เหมือนกับเซรั่มที่บำรุงผิวหน้าเลยนะคะ เดี๋ยวมาลองดูคำเคลมของเขากันบ้างดีกว่า ตัวนี้เขาบอกมาเลยว่าเป็นเซรั่มบำรุงผิวกายสูตรเข้มข้นเหมือนเปิดไฟให้ผิวดูสว่างเนียนใสใน สิบสี่ วัน เพราะว่าเขามี สิบเปอร์เซ็นต์ วิตามิน บี สาม เข้มข้นสูงนะคะทำให้ผิวดูกระจ่างใสลดเลือนจุดด่างดำทำให้สีผิวดูสม่ำเสมอ แล้วก็ยังมี ห้าเปอร์เซ็นต์ เอ เอช เอ ที่ช่วยผลัดเซลล์ผิวที่หมองคล้ำอย่างอ่อนโยนทำให้ผิวกลับมาดูสว่างใสเรียบเนียนนะคะ ตัวนี้ยังมี ceramide complex ถึง ห้า ชนิดเลยนะ ช่วยในการเสริมชั้นผิวให้แข็งแรงแล้วก็ชุ่มชื้น แล้วก็ยังมีวิตามิน บี ห้า ที่ช่วยในการรักษาความชุ่มชื้นในชั้นผิวทำให้ผิวของเรากลับมานุ่มเนียนน่าสัมผัสนะคะ ที่สำคัญคือตัวนี้เขาอ่อนโยนมากๆเลยนะ ไม่มีพาราเบนไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ มาลองดูเนื้อเซรั่มของเขากันบ้างดีกว่านะคะ เนื้อของเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนจะมีความออกเป็นเจลเจลนิดนึงนะพอเกลี่ยไปแล้วเนื้อค่อนข้างจะบางเบาเลยนะคะ แล้วก็แป๊บเดียวนะน้องก็จะซึมเข้าผิวไปเลยนะคะ ทีนี้มาลองทาที่ผิวตัวกันบ้างดีกว่านะคะ เดี๋ยวว่าจะลงให้ดูก่อนหนึ่งข้างนะคะ ทุกคน วิธีใช้ของวาก็คือวาจะใช้ตัวนี้ทั้งตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนเลยนะคะ โดยเฉพาะก่อนนอนวาก็จะอัดไปเยอะๆเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นช่วงเช้าอ่ะวาก็จะลงเซรั่มตัวนี้แล้วก็จะต้องตามด้วยกันแดดด้วยนะคะ วาแนะนำว่าควรจะเป็นกันแดดที่ เอส พี เอฟ ห้าสิบ นะคะ ทุกคนก็จะช่วยในการปกป้องผิวได้ดีมากๆนะวาก็จะทาๆเกลี่ยๆไปเลยนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าเนื้อเขาจะมีความแบบทาง่ายมากๆนะ มันเป็นเนื้อที่ออกเจลลี่นิดนึงนะคะ แล้วทาไปแล้วซึมเข้าผิวได้ดีมากๆเลยนะคะ แป๊บเดียวก็คือเกลี่ยทั่วผิวเลยนะ อ่ะนี่คือข้างที่ทาแล้วนะ ส่วนข้างนี้ก็คือยังไม่ได้ทานะคะ ผิวก็จะดูมีความชุ่มชื้นขึ้นมาเลยนะคะ ที่สำคัญคือวารู้สึกว่าเนื้อเขาไม่ได้เหนียวเหนอะหนะเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตทาอีกข้างเลยนะคะ ทุกคน วาก็จะใช้วิธีทาแบบนี้ย้ำๆไปนะคะ โดยเฉพาะช่วงกลางคืนนะวาก็จะอัดให้เยอะๆหน่อยนะคะ โดยเฉพาะช่วงแขนของวาเนี่ยวาบอกเลยว่า ตอนแรกผิวของวาจะมีความแบบเป็นสองสีนิดนึงอะทุกคนเวลาวาไปเจอแดดไปเดินตลาดนะไปคาเฟ่อะไรแบบเนี้ยคือวาเป็นคนดำง่ายนะคะทุกคนถ้าตากแดดจัดๆกลับมานะก็คือช่วงแขนเนี่ยตรงนี้จะขาวขวาเลยนะคะช่วงนี้ก็คือจะคล้ำๆไปเลยนะทีนี้มาพูดถึงผลลัพธ์จากการใช้กันบ้างดีกว่านะคะอย่างแรกเลยที่วารู้สึกประทับใจตัวนี้ก็คือเรื่องการให้ความชุ่มชื้นของเขานะคะจริงๆอ่ะมันเป็นสิ่งที่วาไม่ได้คาดหวังอะไรมากใช่ไหมแต่ตั้งแต่วาใช้เขามาวารู้สึกว่าผิววามันมีความชุ่มชื้นขึ้นนะคะโดยเฉพาะช่วงแรกๆนะจะรู้สึกเลยว่าคือทาไปตอนกลางคืนอะวาจะอัดไปเยอะหน่อยใช่ไหมพอตื่นเช้ามาผิวมันคือยังมีความชุ่มชื้นดีมากๆนะคะทุกคนปกติแล้วเวลาวาทาโลชั่นหรือว่าอะไรที่มันบางเบาในตอนกลางคืนอะเช้ามาผิวมันก็จะไม่ได้ชุ่มชื้นขนาดนั้นนะทุกคนแล้ววานอนในห้องแอร์ด้วยนะคะแต่ว่าตัวเนี้ยผิวมันคือความชุ่มชื้นมันยังอยู่อะเรารู้สึกได้เลยว่าผิวเราชุ่มชื้นขึ้นนะคะอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องการผลัดเซลล์ผิวนะคะวารู้สึกว่าวาใช้ตัวเนี้ยแล้ววาขัดขี้ไคลออกได้ดีมากๆเลยอะทุกคนคือเวลาขัดขี้ไคลใช่ไหมวาก็จะชอบถูๆแบบนี้ใช่ไหมแล้วบางทีอะมันก็จะไม่ค่อยออกนะคะทุกคนแต่ตั้งแต่วาใช้ตัวเนี้ยมันช่วยในเรื่องการผลัดเซลล์ผิวนะมันก็ทำให้ขี้ไคลของวาถูออกได้ง่ายมากๆนะคะส่วนเรื่องความกระจ่างใสนะเท่าที่วาใช้มาวารู้สึกว่าคือเขาช่วยทำให้ผิวเราใสขึ้นจริงๆนะคะปกติแล้วก็คือผิววามันจะมีความแบบสองสีอะทุกคนโดยเฉพาะเวลาวาไปเที่ยวข้างนอกนะคะไปคาเฟ่ไปเดินตลาดนัดหรือว่าต้องตากแดดจัดๆอะก็จะมาแหละเพราะว่าทางเราก็คือบางทีไม่ได้ใส่แขนยาวใช่ไหมมันก็จะเป็นสองสีเลยนะคะช่วงนี้ที่โดนแดดก็จะมีความคล้ำฝ่านะแต่ตั้งแต่ใช้มาก็คือรู้สึกว่าผิวมันมีความเรียบเนียนแล้วก็สม่ำเสมอมากขึ้นนะแต่ถ้าถามว่ามันทำให้แบบขาวโบ๊ะขาวจั๊วเลยไหมอะวายังไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นนะแต่เรื่องการทำให้ผิวดูเรียบเนียนแล้วก็ดูสม่ำเสมอขึ้นอ่ะอันนี้ก็คือค่อนข้างจะเห็นผลเลยนะก็ถือว่าเป็นโลชั่นผิวกายเป็นเซรั่มผิวกายที่วาปลื้มปิ่มมากๆในช่วงนี้เลยนะคะที่สำคัญก็คือมันให้มาในปริมาณที่เยอะนะคะคุ้มสะใจเลยใช้ได้นานด้วยนะคะทุกคนใครที่มีปัญหาผิวหมองคล้ำไม่กระจ่างใสอยากได้เซรั่มที่ช่วยผลัดเซลล์ผิวแต่ให้ความชุ่มชื้นด้วยตัวนี้ก็คือตอบโจทย์มากๆเลยนะคะเป็นอีกหนึ่งไอเทมที่เด็ดที่ปังสำหรับผิวตัวเลยนะใครสนใจตัวนี้ก็สามารถไปหาซื้อได้ตามช่องทางออนไลน์ต่างๆของเขาได้เลยนะคะหรือว่าตามบูธตามวัตสันอะไรแบบนี้ก็น่าจะมีนะเพื่อนๆคนไหนเคยใช้ตัวนี้แล้วชอบไม่ชอบดีไม่ดีเห็นผลไม่เห็นผลยังไงก็อย่าลืมมาให้ข้อมูลเพื่อนๆคนอื่นเพิ่มเติมได้ที่ใต้คลิปวิดีโอเลยนะคะเพื่อนๆจะได้มีข้อมูลในการตัดสินใจซื้อมากขึ้นนะและถ้าชอบคลิปวิดีโอรีวิวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้วาด้วยนะจะได้มาทำคลิปรีวิวแบบนี้กันเรื่อยๆเลยนะคะคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย